ครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิป อีกหนึ่งวันพิเศษที่จะพามาชม ผลไม้ที่ได้รับความนิยม รสชาติหวานอร่อยเลยครับกรอบก็คือเจ้า ชมพู่ครับเนี่ยหลังบ้านปลูกไปหลายปีครับ ได้ผลผลิตเกินคุ้มเลยครับเนี่ยได้ เก็บกินมาหลายรุ่นแล้วนะครับก็มา เนี่ยพามาชมกันแล้วก็ นะครับก็แต่งกิ่งครับ ทิ้งไปหลายลูกเลยฮะ
ถ้ามันสุกบนต้นมันจะไม่ได้กินมันจะ
นะครับเนี่ยก็ เตรียมที่จะออกลูกดกเลยนะครับปีนี้ดกมาก
มันต้องเอาแบบมันยังไม่สุกแล้วมันบ่ม
คือถ้าเราไม่ทำการห่อก็ จะไม่ได้กินเนี่ยครับก็จะต้องเริ่มห่อไปแล้ว
ไม่งั้นมัน
แมลงวันทองเข้ามาเนี่ย
สุกบนสุกบนต้นนกกินหมด
แล้วก็มีมด อยู่ด้วย ก็ทำงานด้วยความระมัดระวังครับมดเยอะ นะครับ ชมพู่ผลไม้ ปลอดสารพิษ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้หลายๆปีเนี่ยคุ้มค่าเลยฮะ นะครับใช้พื้นที่ติด กำแพงตรงนี้ คุ้มค่าผมก็ห่อแล้วเนี่ย ถ้าไม่ห่อสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเจ้า แมลงวันทองเนี่ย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  อาหารอันโอชะของเขา แมลงวันทอง เนี่ยเดี๋ยวมาดูนะเนี่ย เนี่ยบินหนีไปแล้ว เป็นผลไม้อีกหนึ่งพันธุ์ที่น่าปลูกครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะฮะใบเขียว ออกลูกมาเยอะ ดอกเยอะลูกเยอะเนี่ยฮะ น่าสนใจ
มะละกอนี่น่ะหวานมากมันแรง
นะฮะ
แดงมันแดง มันหวาน แกะดำ
ตัวนั้นเขากำลังตูมขึ้นมาเป็นเตรียมจะเป็นลูกแล้วฮะนะครับนะครับ ชมพูพันธุ์พื้นบ้านของเราเนี่ยนะครับ อันนี้น่าจะ ห่อได้เหมือนกันเนี่ยนะครับเนี่ย นี่ครับก็อีกหนึ่งพวงดกๆเลยเนี่ยอลังการเลยปีนี้เนี่ย อ่าห่อไว้บ้างแล้วครับเนี่ย ป้องกันเจ้าหลักๆก็แมลงวันทองเนี่ยครับ ทั้งฝรั่งทั้งชมพู่เนี่ยเขาชอบเลย อันนี้ก็มองดูคล้ายจมูกคนเลยนะครับชมพู่ คนที่จมูกโด่งๆจมูกคล้ายชมพู่ก็มีคำเปรียบเปรยนะครับคนจมูกโด่งๆ โตๆเนี่ย จมูกโด่งเหมือนกับลูกชมพู่เนี่ยที่มาเนี่ย <laughs> ครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามรับชมในทุกๆคลิปครับ โชคดีมีชัยห่างไกลจากโควิดพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ